สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการกางสะพานหนุนมั่น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ที่บ้านคำขวาง ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นการทดแทนสะพานที่ขาด เนื่องจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นโนรู เพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ 4 ตำบล ให้สามารถเดินทางสัญจรไปมาได้ รวมทั้งขนส่งสินค้าการเกษตรไปขายที่ตลาด ในอำเภอวารินชำราบได้ตามปกติ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนผลกระทบจากพายุในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างหน่วยช่างพัฒนา เกลี่ยบดอัดฐานทาง งานถนนลาดยางประจำปีงบประมาณ 2566 ณ บ้านสรองคอง หมู่ 3 ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดปฏิบัติงานช่าง พร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกล ออกปฏิบัติงานทางการช่าง งานตามแผนโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 ได้ทำการขุดลอกแหล่งน้ำสระเก็บน้ำของโรงเรียนบ้านท่อน บ้านดอนแดง หมู่ 4 แล้วก็ทำการปรับปรุงผิวจราจรลาดยางเคปซิล ความกว้าง 5 เมตร ที่บ้านท่อนเหนือ หมู่ 5 ณ พื้นที่ปฏิบัติงานตำบลบ้านท่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ